ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกคนกล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ข้อสาม ข้อสาม ข้าพเจ้าจะใช้มือ ข้าพเจ้าจะใช้มือ เพื่อทำงานให้เป็นประโยชน์ เพื่อทำงานให้เป็นประโยชน์ ข้าพเจ้าจะปฏิบัติตนให้เป็นผู้มีพลานามัยสมบูรณ์ ข้าพเจ้าจะปฏิบัติตนให้เป็นผู้มีพลานามัยสมบูรณ์ พระบาท ดอน สอน
เออ ส้ม อ่า
เบิร์ด ปีโป้ ที่